ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่นี่เรานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ที่ทันสมัยและน่าสนใจวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ Yamaha NMAX 155 Turbo ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่ที่ต้องการสมรรถนะและความสะดวกสบายที่เหนือชั้นมาดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง Yamaha NMAX 155 Turbo มาพร้อมกับการออกแบบที่ล้ำสมัยและสปอร์ตมากขึ้นไฟหน้าแบบ LED ที่ให้ความสว่างชัดเจนขึ้น และไฟท้ายที่ออกแบบมาให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีแผงหน้าปัดดิจิทัลที่แสดงข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง และอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ง่าย เครื่องยนต์ของ NMAX 155 Turbo ใช้เทคโนโลยีล่าสุดที่เพิ่มพลังการขับเคลื่อนให้แรงขึ้นด้วยระบบเทอร์โบที่ช่วยเพิ่มอัตราเร่งและกำลังเครื่องยนต์ทำให้การขับขี่สนุกขึ้นโดยเฉพาะเมื่อขับขี่ในเมืองหรือออกทริปไกลระบบระบายความร้อนด้วยน้ำช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและทนทานมากขึ้น ช่วงล่างของ Yamaha NMAX 155 Turbo ได้รับการพัฒนาให้ขับขี่ได้นุ่มนวลและมั่นคงขึ้นระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่ช่วยให้การขับขี่มีความสบายและควบคุมรถได้ดียิ่งขึ้นยางแบบ tubeless ที่มีความหนึบช่วยให้ยึดเกาะถนนได้ดีขึ้น และเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ ในเรื่องของฟีเจอร์ Yamaha NMAX 155 Turbo มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ที่ช่วยให้การเบรกมีความปลอดภัยและแม่นยำมากขึ้นระบบกุญแจ Smart Key ที่ช่วยให้การสตาร์ทรถสะดวกสบายและทันสมัยนอกจากนี้ยังมีที่เก็บของใต้เบาะที่มีขนาดใหญ่สามารถเก็บหมวกกันน็อกและของใช้อื่น ๆ ได้อย่างสะดวกสบาย หากพูดถึงการประหยัดน้ำมัน NMAX 155 Turbo ได้รับการออกแบบให้มีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ดีเยี่ยมระบบ VVA หรือ Variable Valve Actuation ช่วยให้เครื่องยนต์ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพทั้งในรอบต่ำและรอบสูงทำให้สามารถขับขี่ได้อย่างราบรื่นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น Yamaha NMAX 155 Turbo ยังมาพร้อมกับระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Y-Connect ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบข้อมูลรถจักรยานยนต์เช่นการแจ้งเตือนการบำรุงรักษาระดับน้ำมันเชื้อเพลิง และสถานะของแบตเตอรี่ได้แบบเรียลไทม์เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งาน ด้วยการออกแบบที่ล้ำสมัยเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและฟีเจอร์ที่ครบครันทำให้ Yamaha NMAX 155 Turbo เป็นรถสกูตเตอร์ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งสมรรถนะและความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน หากคุณกำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่ตอบโจทย์การขับขี่ทั้งในเมืองและการเดินทางไกลรุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมวิดีโอรีวิวและข้อมูลเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในวิดีโอถัดไป นี่คือสคริปต์สำหรับวิดีโอรีวิว Yamaha NMAX 155 Turbo ในปี 2025 บนช่อง YouTube ของคุณหากต้องการปรับแก้หรือเพิ่มข้อมูลเพิ่มเติม แจ้งให้ฉันทราบได้เลย